สำหรับมุสลิมทางใต้เนี่ย อารีเพนเนี่ยเนี่ย บารมีเนี่ยน้องๆวันนอเลยนะครับน้องๆนะครับบารมีเยอะ วันก่อนในทนายวาฮาบีมันปากโป้งปากสว่างนะไปลงในเพจว่า ท่านอารีเพนโทรมาให้กำลังใจ เนี่ยอารีเพนนะ ในวงการนักเลงนี่เขายอมรับฝีมือนะครับว่าอารีเพนนี่ไม่เบานะครับ คนนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ขณะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาเนี่ย นั่งรถจากจังหวัดตรังโรงแรมเรือนะครับที่ตรังจะมีโรงแรมเรือ แล้วก็นั่งรถจากตรังไปสงขลาไปไหนครับไปบ้าน บางเปรมกบฏล้มเจ้า แล้วไปทำอะไรครับไปประชุมแล้วก็ละหมาดที่นั่นกันละหมาดกันในบ้านบางเปรมนั่นแหละฮะ มีพยานยืนยันนะครับนี่นายอารีเพนอุตรสินมีพี่ชายเป็นแกนนำโจรพูโล คดีร้ายแรงต้องหนีไปตายที่มาเลเซีย นายอารีเพนจบธรรมศาสตร์น่าจะเป็นนิติศาสตร์ถึงได้ไปเป็นประกอบอาชีพเป็นทนายความอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ก้าวสู่ การเมืองและมาเป็นสสกลุ่มวาดะ สนิทสนมกับบางเปรมเป็นอย่างยิ่ง คนไม่สนิทสนมกันเข้าไปในบ้านไปละหมาดไม่ได้หรอกครับทีนี้ตรงนี้มันมีพิรุธยังไงครับท่านผู้ชมถามว่าเมื่อพี่ชายแท้ๆมีอุดมการณ์เป็นโจรก่อการร้ายแบบนี้หนีไปอยู่มาเลเซียเนี่ยแสดงว่าคดีร้ายแรงหนีกลับมาไม่ได้ตายที่นั่นเนี่ยร้ายแรงแน่นอนมีอุดมการณ์ก่อการร้ายแบบนี้ถามว่าน้องชายอย่างนายอารีเพนเนี่ยจะมีอุดมการณ์แบบไหนนายอารีเพน มีอุดมการณ์แบบเดียวกันไหมแบบไหน ตอบหน่อย นายอารีเพนจะซึมซับอุดมการณ์หรือเห็นด้วยเต็มที่กับพี่ชายหรือไม่อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ถ้าเห็นด้วยก็เลือกใช้วิธีการที่ต่างกันที่แยบยลกว่าปลอดภัยกว่าและทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้มากกว่าใช่หรือไม่ ถ้านายอารีเพนเห็นพี่ชายมีอุดมการณ์แบบนั้นและสุดท้ายต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ที่มาเลเซียตัวเองเป็นสายเลือดเดียวกันเนี่ยถ้าเห็นด้วยจะทำแบบพี่ชายไหม ไม่ทำแน่นอนต้องเปลี่ยนวิธี วิธีจะต้องแยบยลจะต้องแนบเนียนจะต้องไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนจะต้องได้ประสิทธิภาพที่มากกว่านายอารีเพนเรียนกฎหมายจากธรรมศาสตร์ไปเป็นทนายความอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็เดินสายการเมืองตลอดมาอารีเพนเป็นสสกลุ่มวาดะมีอำนาจต่อรองมากพอสมควรที่สำคัญนายอารีเพนเข้าออกบ้านบางเปรมกบฏล้มเจ้าได้เป็นปกติโดยเฉพาะบ้านที่จังหวัดสงขลาหลายๆครั้งก็ไปละหมาดที่นั่น